เอาละครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมนะครับผม Laser Gamer ที วี เหมือนเดิมนะฮะ ก็วันนี้จะมาสอนโหลด infesttation Thailand นะครับ หรือ Warz เองในสั้นๆ มา อืม สิ่งแรกเข้าเว็บนี้มาเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วให้คุณโหลด อืม โหลดนะ เดี๋ยวก่อนอื่น คุณก่อนที่คุณจะโหลดอ่ะ คุณก็สมัครไปก่อนก็ได้ครับ นี่ฮะ สมัคร ไอ ดี คลิกตรงนี้เลย นี่ แล้วก็กรอกไปชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ เอิมอันนี้อะไรวะ ต้อง install โอเค next แป๊บ แป๊บหนึ่งครับ finish โอเค แต่อันนี้ก็ตั้งชื่ออะไรมั่วๆไปเถอะครับ ให้คุณจำได้ก็พอ อ่ะ สมมติเอาเป็นนี้ อ่ะ รหัสเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ อย่างนี้ อ่ะ มันชื่อรหัสอะไรวะ โอเคแป๊บนึง มันต้องให้เหมือนกันอยู่แล้ว โอเค รหัสข้างล่างก็เหมือนกันเลย มันเหมือนกันสองอันนะ แล้วอันนี้อีเมล อีเมลอะไรก็ได้ครับ สมมุติอ่ะ แบบนี้ อืม Gmail หรือ Hotmail อะไรก็ได้ครับ แล้วบัตรประชาชนคุณก็ใส่ไปครับ ของคุณนะครับ อ่ะ แล้วกดตรงนี้ แล้วก็ใส่นี่ Z O E Q W C โอเค แล้วก็กดยืนยัน แต่บัตรประชาชนอันนี้มันไม่มีฮะ โอเค อันนี้สมัครเสร็จก็จะเป็น ให้คุณเอาไปเข้าเกม แล้ว เวลาโหลดล่ะ ให้โหลดตรงตัวไหน กดตรงนี้มา มันจะมาโผล่หน้านี้ใช่ไหมครับ ก็จะมี mini setup อันนี้ mini setup มันจะเป็นแค่นี้ แต่ว่าเวลาคุณเข้าเกม มันต้องโหลดในตอนเข้าเกมนะครับ มันโหลด แต่ว่าอันนี้เป็น อันนี้ก็มันมีข้อดีของมันใช่ป่ะ อืม ข้อดีก็คือมันโหลดตรงนี้แป๊บเดียวแต่มันไปโหลดในเกมอะครับ ในเกมอีกสี่จิกอะ พอคุณจะได้เล่นก็นานอะมันก็เท่ากันป่ะครับ มันก็เท่ากันหมดนะฮะ มาดูอันต่อไป อันนี้คือของ BitTorrent นะครับ BitTorrent นี่จะเป็น มันต้องใช้คู่กับ uTorrent ฮะ มันต้องใช้คู่กันนี้นั่นเอง โปรแกรมนี้กดไปมันจะมี เอ่อ มันจะมีไฟล์แบบเนี้ย พอกดโหลดใช่ปะมันจะมีไฟล์แบบนี้มาให้ เนี่ย เนี่ย ไฟล์แบบเนี้ย เนี่ย มันจะมีไฟล์แบบนี้มาให้ แต่คุณจะได้เป็นไฟล์ของ infestation อยู่ใน นี่ อันนี้ infestation ทู full อันนี้ แล้วคุณก็โหลดไป อ่า เดี๋ยวมันก็ พอเสร็จมันก็ได้มาเป็นไฟล์แบบเดียวกันอยู่ดี แต่ผมแนะนำให้คุณโหลดเป็นอันนี้ครับ full เนี่ย เป็นแบบ full เลย ตัวเต็มเลยครับ ส่วนนี้เป็นไฟล์ WinZip มันจะเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ zip มา โอเคนะ ดูกันเนี้ย ไฟล์ zip ของมันอะผมต้องแตกไฟล์อะ มันก็มีค่าเท่ากันอะแต่อันเนี้ยมันจะมีปัญหา ผมคิดว่ามันมีปัญหาบ่อย แล้วคุณก็โหลดตัวตัวเต็มไปเลย ตัวเต็มโหลดมาปั๊บปั๊บปั๊บ กดปึ๊บ แล้วก็มากดยอมรับปั๊บแล้วคุณก็กดโหลดเสร็จผมโหลดไปแล้ว มันก็เลยขึ้นอย่างนั้น แล้วพอคุณกดโหลดไปแล้ว อันนี้มันก็ พอคุณกดโหลดไปแล้ว มันจะได้เป็นไฟล์อย่างนี้มาครับ ไฟล์ยังไงเหรอ มีแบบเดียวครับ ไฟล์แบบนี้ฮะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตัว WinRAR ครับ มันคือตัวแล้วให้คุณแตกไฟล์ครับ กด extract file หรือ extract here หรือ extract อันนี้ก็ได้ แต่ผมใช้อันนี้ครับ อันที่สาม extract และชื่อไฟล์ extract to เลยนะครับ extract to infestation setup full มันก็จะได้เป็นอันนี้มาครับ แล้วคุณก็ต้องเข้าไปซับซ้อนแล้วคุณก็มาตัวนี้ครับ อืม แล้วคุณก็มาติดตั้ง ติ๊ก ติดตั้ง แล้วก็กดติดตั้ง แต่ผมติดตั้งแล้ว ผมไม่ขอติดตั้งต่อนะครับ โอเค ก็ พอติดตั้งเสร็จ คุณก็เข้าเกมได้ปกติ แต่ ทำไม ของผมเข้าไม่ได้ อัปเดต run for อัปเดต มันต้องเข้าแบบเนี้ย ให้คุณกด แบบ ที่ผมกดเมื่อกี้นะ ให้คุณกดไป ส่วนตัวนี้ใส่เป็นรหัสนะ ล็อกอิน มันจะเข้ามางี้ นี่ออกเลย โอเคโอเค ไม่สำคัญ นี่ฮะ มันจะเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จให้มันขึ้นตัวเนี้ยกดได้ แล้วคุณก็จะเล่นได้ตามปกติครับ โอเคนะ งั้นก็ สำหรับวันนี้ แน่นอนครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้ากับ Laser Gamer ที วี กันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ Goodbye.